สวัสดีครับ เพื่อนๆ ทุกทุกท่านครับวันนี้ที่พรสิมา แกงคั่วไก่นะครับ ใส่มะเขือใหญ่ แซ่บๆพี่น้องครับ ตามภาษาชีวิตเศร้าบาทบ้านนอกบ้านหน้าพี่น้องครับอ่ะเริ่มต้นกันเลย ใส่น้ำมันมาเข้าไปครับน้ำมันหมูนี่นะครับพี่น้อง อันนี้เป็นน้ำมันหมูเจียวจากมันหมูพี่น้องครับ ได้กินกากพร้อมเด้ <laughs> นะครับ ใส่ฟืนพี่น้องครับมันเลยสิซ่าจักหน่อยมันนอกมันหน้าสิเลยพี่น้องครับบ่มีแก๊สคือเขาดอกควันบ่ต้องห่วงพี่น้องครับไงง่องไงง่องนี่น้ำมันมันหลายเขาก็เอาออกไปบ่เป็นหยังบ่ต้องห่วงพี่น้องไงขนาดไงมาหาเขามาหากัน <laughs> เสร็จเรียบร้อยพี่น้องครับ นี่น้ำมันได้ที่เนาะนี่ฮะพริกตำครับพริกแห้งนะครับพริกแห้งพริกจินดาครับพี่น้องครับมีกระเทียมมีหัวหอมมีตะไคร้แน่พี่น้องเนาะใบมะกรูดขัวให้กันอุ้ยคักขนาด <coughs> โอ้สุดยอดแบบธรรมชาติธรรมชาติพี่น้องครับหอมออกเผ็ดคักว่าพริกพี่น้องครับคักบ่ปะดิแล้วใส่ไก่ลงไป <coughs> โอ้โหสุดยอด <coughs> โอ้โหบ่ต้องห่วง เผ็ด เผ็ดคัก น้ำตาแตกเลยโอ้โห บ้านที่พ่อได้กินอาหารรสจัดครับพี่น้องครับ แบบบ้านๆพี่น้องเด้อนะครับ อันนี้แกงคั่วไก่ครับพี่น้องครับแกงคั่วไก่มา <coughs> นี่ครับ มะเขือ ใหญ่ครับพี่น้องครับมะเขือใหญ่ ใส่ซอสหอยนางรมพี่น้องครับสักหน่อย อ๋อ เอาแบบช้ำๆ อันนี้ก็น้ำล้างครกครับ เอาบะทิ้งครับพี่น้องครับนี่สูตรปู่ย่าตายาย อุ้ย ควันกระคักพี่น้องครับ บรรยากาศบ้านนอกบ้านหน้าบ้านอาทิตย์พรพี่น้องครับ นี่ฮะพี่น้อง นี่เห็นไหมครับสีแดง เผ็ดคักครับพี่น้องครับถ้าว่าผู้ใดบ่กินอาหารเผ็ดรสจัดเนี่ย บ้านอาทิตย์พรเนี่ยโอ้ยเพิ่นว่าโอ้กินบ่ได้ นี่ พี่น้องครับ FC ทั้ง คุณล่ะครับทั้งร้อยเอ็ดก็มาเที่ยวหาครับพี่น้องครับ แล้วก็ บุกตาไหล แล้วก็ทั้งไอ้อำนาจ นะครับมาเที่ยวหาที่พ่อเนี่ยเพิ่นเอา ไก่เอาหยังมาขัวเพิ่นว่า บ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งครับเพราะว่าเป็นงานสังสรรค์ มันก็สิมีของมึนเมานะครับ มันบ่ดี เอาไก่มา ไก่บ้านซื้อมาหลายตัวพี่น้องครับ ให้อาทิพรอุ้ย แสบตาเลยข่อย <laughs> นี่ครับ ใส่ลงไปสิใส่ใบกะเพราความไม่ได้พี่น้องครับ ใบกะเพราด้วย ใส่น้ำปลาลงไปใส่ซอสด้วยครับอันนี้ซอสอีก อาทิพรมากๆครับไม่เป็นซอสสูตรดั้งเดิม เขาเรียกว่า อย่าง ซีอิ๊วขาวพี่น้องครับ นะครับ น้ำมันโซกสีแห้ง ใส่น้ำล้างครกไปจักหน่อยพี่น้องครับน้ำล้างครกไปจักหน่อยนี่ ให้มันเดือดปุ๊บปุ๊บปั๊บเลยพี่น้องสีแดงใจวายครับอันนี้บ่มีพริกแกงนะครับพี่น้องครับ พริกสดๆเลย นะครับพริกสดๆเลยนะฮะ เดี๋ยวจะใส่ ผงชูรสน้ำพี่น้องครับ ผงชูรส มีบ้านเอาไปซื้ออยู่เมดเพิ่นนะ อุ้ยเขาตาแตกพี่น้องนี่ผงชูรสครับ นี่ ใส่หมดเลยครับผงชูรสนะฮะ บางคนกับบ่มักใส่ผงชูรส เพิ่นว่า ใส่เกลือจักหน่อยพี่น้องครับ เกลือนะฮะ เกลือไอโอดีนพี่น้องครับ นะฮะ เกลือไอโอดีนนี่ ดีนะครับ คอบ่พอก บางผู้บางคนเนี่ยบ่ได้กินเนาะ อาหารทะเลก็บ่ได้กิน ใส่น้ำตาลพี่น้องครับ น้ำตาลนี่มันต้องออกเผ็ดชูรส ออกน้ำตาลนะครับ ออกน้ำตาลด้วยนะครับ นี่นะครับ นี่แหละครับ วิถีชีวิตอาทิตย์พรครับ อยู่บ้านเฮ็ดกับข้าวนะฮะ ค่อยๆ เฮ็ดจังซี่ล่ะ แบบบ้านๆ นะครับ บ่มีพิถีพิถันหยังคือเพิ่นดอกพี่น้องครับ